25 ตุวรัทายิกะวรรค หมวดว่าด้วยพระตุรวทายิเป็นต้น 1. ตุวรัฏฐิทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระตุวรัฏฐิยายกะเถระ พระตุวรัฏฐิยายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 1. เมื่อก่อนข้าพเจ้าเป็นนายพรานเนื้อ อาศัยอยู่ในป่าดงทึบ ข้าพเจ้าเห็นถั่วแดงนั้นแล้ว จึงนำมาถวายแด่พระสงฆ์ 2. ในกัปที่ 91 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายทานไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายก้อนถั่วแดง 3. คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระตุระรัตถิยายกะเถระได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ ตุวรัตถิยายกะเถราประธานที่ 1จบ